สวัสดีครับ พี่น้องพบกับช่องต่อโชคเพชรลำเพลิน มื้อนี้แม่นมาหยังมื้อนี้
ไม่ ปกติตรงนี้มันจะโอเคนะ แต่ว่าทำไมมันดูรกแท้
มื้อนี้มาหยังนี่ ปาด จำบ่ได้แม่ สวัสดีครับ มาเฮ็ดหยังก่อครับมื้อนี้ บอกแล้ว
แก้บนค่ะ
ถ้าไผอย่าท้า
เออ
อย่าท้าแฟนคลับเพชรลำเพลิน
มาซ้อมเต้นอยู่ในน้ำ
เอาปอด ให้ปอดขยาย
พี่น้อง ยายดอนพี่น้องเอ้ย ได้ลั่นความกับพี่น้องเอฟซีว่าบัตรถึง 2,000 บัตรว่าซั่น สิโดดน้ำโดดบึงบ้านแพงพี่น้อง เป็นจังใดว่าซั่นครับ
เป็นตามสัญญา
ที่มาครับ
แม่นครับ ที่มา
ที่มา ผมก็งง
ผมก็เลยงงว่ามันอีหยังเกิดหยังขึ้น
ผมนึกว่าเพิ่นมาซ้อมเต้นอยู่ทางนี้
โอ้โห นักว่ายน้ำมือฉมัง
กระโดดเลยเตี๋ย
เอา
เอายองไปหันฮอดหันฮอดหันแล้วกระโดด
มาให้ข่อยก่อน เจ้าต้องลองเอาไม้ไปจังให้ข่อยก่อน ข่อยสิโดดก่อน
นะคะ อย่านิ่งกันนะคะ
ไปเอาไม้
เอามันคาลัมโดดลงไปเลยแม่
มันคาลัมมาโดดพร้อมกันบ่เป็นหยัง พอสิพาโดด
บ่เป็นหยังดอก เออ พอสิพาโดด
มา พ่อไปย่าง
ไป พออยู่
โดดตื้นๆ ไง
พี่แม่กับยุดหนีมึงอย่าย่านปานนั้น
เอายัง เอายัง
ไปหน้ามือนึงได้กี่บาทค่า
นับ นับเลย นับ นับ
ไป ไป ไป
ยายดอน โอ้ย จังสั่นมันละบ่ได้แล้วเนาะ
ได้แม่มันลงน้ำ
สิเนี้ย เออ
อันคือโดด
โดดเลย หนึ่ง สอง เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไป
บ่ไปย่างก็มันรักว่า
บ่ มันบ่แม่น บ่แม่น มันบ่เลิก มันบ่เลิก อ่ะ หนึ่ง
สอง
สอง
สาม โดด
แม่ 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 มันต้องสามรอบนะ
แม่อย่าไปปานนั้น กลับมาพี่ เออ ประมาณนี้ล่ะ
เอาสามรอบตามปกติ
เอาอีกรอบนึงมาหันร้องเบิ่ง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เอาสามรอบเนาะ
เออ เมื่อกี้เขาเรียกว่า ทดสอบก่อน โอ้ พ่อกับลูกผูกจิต
ลูกอันนี้แม่
เอารอบแรกเบิ่งแล้ว หนึ่งรอบสามรอบเนาะ
เออ
ไกลกว่านี้แล้วค่ะ
เออ เพราะว่า
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โดด
ไอ้ที่ตำเก่า
ไม่เป็นไง
เออ
ไม่เป็นไงเนี่ยหนูเป็นคนกลัว
เออ ได้อยู่ ม่วนอยู่
ไหว้พระเป็นเปล่าลูก ไหว้พระเป็นไหม นั่งลงแล้วก็ไหว้
โอ้ย
ไหว้น้ำนั่นแหละเขาเอิ้นว่าไหว้น้ำ
เป็นห่วงป่าบ้านแพงเด้น้องบัด
อันนี้บอกให้คนเนาะ ตอมันโผล่แล้ว
ฮะ
อันนี้บอกให้คนมันโผล่แล้ว เป็นห่วงป่าบ้านแพงนะ
ฮะ
อีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบ
มาก
โอ้ย ย่านเพิ่นนอกน้ำ
สอง สาม
อ้าว